สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็อัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจวันนี้หัวข้อใหญ่ของเราครับเรื่องราวการแลกเปลี่ยนสลับขั้วระหว่างฟิลิเป้คูตินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้ของเชลซีนะครับสื่อสเปนรวมถึงสื่ออังกฤษในหลายๆสำนักเนี่ยมีการพูดถึงหัวข้อนี้นะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะใช้คูตินโญ่แลกกับกองเต้นะครับในตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูประเด็นนี้แล้วก็เป็นการซาวเสียงจากแฟนๆนะครับที่สเปนจริงๆเป็นแฟนทั่วโลกแหละที่เข้าไปโหวตในเว็บไซต์ของอามุนโดว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีบทสัมภาษณ์ของกีเก้เซเตียนมาฝากด้วยเรื่องราวที่หลายๆคนให้ความสงสัยนะครับว่าถ้าเกิด ไม่มีทีมไหน ให้ความสนใจในตัวคูตินโญ่จริงๆเนี่ยกีเก้เซเตียนเฮดโค้ชคนปัจจุบันของบาร์ซ่า คิดยังไงกับคูตี้นะมีโอกาสไหมที่จะใช้งานคูตินโญ่ในฤดูกาลต่อไปนะครับวันนี้มีมาฝากด้วยนะก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้ครับใครที่อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับเชิญคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยแล้วก็ใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับสั่งซื้อได้แล้วทางช่องทางออนไลน์แฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ต่อ สาม นะฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะมาดูหัวข้อเราเลยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับคูตินโญ่ กับเอ็นโกโลกองเต้ก็สื่อต้นทางที่เป็นคนรายงานเจ้าแรกเนี่ยก็คือมุนโดเดปอร์ติโบสื่อของแคว้นกาตาลุญญานะครับเขาขึ้นหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ของฉบับเมื่อวานที่ผ่านมาเขาบอกว่าเป็นออปชั่นสำหรับกองเต้ออปชั่นกองเต้นะครับกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้นะ ก็ไม่ปิดโอกาสที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นนะครับเป็นดีลที่มุนโดใช้คำว่าเป็นดีลที่ มองข้ามไม่ได้ นะก็คือการเอาคูตี้เนี่ยไปแลกกับกองเต้ของเชลซีคือ มันมีกระแสข่าวจากฝั่งของสื่ออังกฤษ นะครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมาประมาณสัก สองถึงสาม วันเนี่ยมันเริ่มมีการรายงานแล้วว่าเชลซีอาจจะตัดสินใจปล่อยกองเต้ออกจากทีมเพื่อเอาเงินที่จะได้จากค่าตัวกองเต้เนี่ยเอามาใช้ในการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆเพราะว่าเชลซีเนี่ยมีภารกิจที่ต้องทำการเสริมทัพหลายจุด นะครับเพื่อกลับคืนสู่การลุ้นแชมป์นะทีนี้เขาตั้งค่าตัวกองเต้เอาไว้นะครับประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโร นะ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งจำนวนนี้บาร์เซโลนามองเล็งเห็นแล้วว่ามันเป็นค่าตัวพอๆกับที่บาร์ซ่าตั้งค่าตัวคูตี้เอาไว้ใกล้เคียงกัน แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้าน ดังนั้นเนี่ย นะในเมื่อเชลซีก็อยากได้ คูตินโญ่อยู่แล้ว งั้นเอามาแลกกันเลยไหมนะเป็นการแบบแลกตัวไปเลยโดยที่ไม่ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งเสียค่าใช้จ่ายนะครับเชลซีก็ไม่ต้องจ่ายค่าตัวคูตี้บาร์ซ่าก็ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างให้เชลซีเพราะมูลค่าทางการตลาดสองคนเนี่ยถูกประเมินไว้ใกล้เคียงกันนะแล้วที่ผมเคยนำเสนอไปว่า ลักษณะของมิดฟิลด์ที่บาร์ซ่ากำลังตามหาอยู่ในตลาดซัมเมอร์นี้คือมิดฟิลด์สายพละกำลังมิดฟิลด์ที่ เอ่อเป็นพวกที่แบบวิ่งไม่มีหมดสามารถช่วยบาร์ซ่าในการสกรีน นะช่วยกองหลังในการเล่นเกมรับได้แล้วกองเต้คือนักเตะในประเภทนั้นที่ตอบโจทย์ตรงจุดนี้นะครับผมไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติของกองเต้เชื่อว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนี่คือนักเตะระดับ World Class ที่ได้แชมป์โลกกับฝรั่งเศส มาแล้วนะครับและเป็นคนที่โชว์ฟอร์มได้เด่นที่สุดในทัวร์นาเมนต์แชมป์โลกในปี สองพันสิบแปด นะกิตติศัพท์ไม่ต้อง ไล่เรียงกันเยอะนะครับใครที่ดูฟุตบอลเนี่ย แล้วได้เห็นกองเต้เล่น นะครับ เรารู้กันดีอยู่แล้วว่านี่คือนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะแล้วก็ ด้วยสถานการณ์ของเขากับเชลซีในปัจจุบันนี้ครับกองเต้หลุดจากการเป็นตัวจริงเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เข้ามารบกวนนะแล้วก็คนที่มาเบียดแย่งตำแหน่งเนี่ยคือมาติโอโควาซิชเชลซีเซ็นสัญญาถาวรกับโควาซิชเรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งจุดคือเรื่องของบทบาท กองเต้ปัจจุบันนี้ไม่ได้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วนะครับ แต่ปรับบทบาทตัวเองมาเล่นเป็น box to box นะจากเดิมที่เขาเป็นแบบมิดฟิลด์ตัวรับจ๋าๆเลยสมัยอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีในช่วงแรกๆของยุคของอันโตนิโอคอนเต้นะครับแต่พอช่วงหลังเนี่ยโดนปรับบทบาทมาเล่นเป็น box to box ซึ่งก็ยังทำได้ดีนะแต่ไม่ใช่ตำแหน่งตามธรรมชาติของเขาก็เลยถูกสื่อจับไปเชื่อมโยงนะครับว่ามีโอกาสเหมือนกันนะที่เชลซีจะปล่อยแล้วถ้าเชลซีจะปล่อยจริงๆเนี่ยบาร์เซโลนาจะเข้าไปเจรจาในดีลนี้ด้วย นะครับ อย่าตัดโอกาสความเป็นไปได้ทีนี้ครับมันมีการเปิดโหวตอีกเช่นเดิมนี่แหละมุนโดเขาก็เป็นการ เอ่อให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับเนื่องจากบาร์ซ่าเนี่ยจะปล่อยอีวานราคิติชกับอาร์ตูโรวีดาลออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เลยจำเป็นจะต้องหามิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เปิดโหวตถามแฟนๆบอกว่าเห็นด้วยไหมที่จะเอาคูตี้ไปแลกกับเอ็นโกโลกองเต้แล้วดูผลโหวตครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยที่ผมถ่ายคลิปข่าวเนี่ยคนเข้ามาโหวต เก้าพันสี่ร้อยสิบสาม คนนะครับ เก้าพันสี่ร้อยสิบสาม คน นะ ไม่เห็นด้วยบอกว่าให้เก็บคูตี้เอาไว้ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยเจ็ดสิบหก คน นะอันนี้คือไม่เห็นด้วยนะ ส่วนคนที่เห็นด้วยกับการ แลกเปลี่ยนสลับขั้วระหว่างคูตี้กับกองเต้ เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน ฝั่งที่เห็นด้วยมากกว่าฝั่งที่ไม่เห็นด้วย สิบ เท่าตัว นะแล้วจากการที่อ่านคอมเมนต์ในเพจของผมเองนะครับจากที่โพสต์ข่าวของกองเต้ไป ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยเพราะว่า เชื่อมั่นในคุณภาพของกองเต้แม้ว่าจะมีอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วอ่ะแต่ถ้าแลกเปลี่ยนมาคือคูตี้ก็ก็ยี่สิบแปดนะครับอายุไม่ได้ไม่ได้ ยิ่งหย่อนไปกว่ากันไม่ได้ต่างกันเยอะต่างกันแค่ปีนิดๆเท่านั้นเองนะครับ นะยี่สิบเก้า ปีสำหรับกองเต้อะอย่างน้อยดึงมาเนี่ยมันยังใช้งานในระดับสูงได้นะครับประมาณอีกสัก เอ่อ สองถึงสาม ปีแล้วด้วยคุณลักษณะสไตล์การเล่นของกองเต้เป็นนักเตะที่แบบใช้พละกำลังผมว่าอายุสัก สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นี่ก็น่าจะวิ่งไม่ไหวแล้วอ่ะน่าจะแบบเต็มกลืนแล้วนะครับดังนั้นมันยังมองเห็นมุมที่เอามาแล้วมันใช้งานได้ทันที นะแล้ว หลายๆคนก็ยังเชื่อว่ากองเต้เนี่ยน่าจะปรับตัวนะครับให้เข้ากับ วิธีการเล่นของของบาร์เซโลนาได้จุดนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเขาก็เลยเห็นด้วยกันซะส่วนใหญ่ เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มุนโดรายงานต่อบอกว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่บาร์ซ่าหรอกเรอัลมาดริดเนี่ยก็ให้ความสนใจในตัวของกองเต้เช่นเดียวกันเพราะว่า เอ่อเขาอยากจะเอามาช่วยเหลือคาเซมิโร่นะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเพียงคนเดียวของมาดริดณเวลานี้นะครับอยากจะได้มาให้ช่วยก็เอ่อคาเซมิโร่หน่อย นะแต่ว่า ทางมุนโดเนี่ยเขารายงานว่าจริงๆแล้วกองเต้ไม่ใช่เป้าหมายหลัก นะครับไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรอัลมาดริดเพราะว่าคนที่เขาวางเอาไว้ให้เป็นตัวแทนของคาเซมิโร่ในระยะยาวเนี่ยคือคนนี้ครับ เอดูอาโดคามาวินกาครับ มิดฟิลด์ของแลนส์ในลีกเอิงฝรั่งเศสคนนี้ผมเคยพูดถึงแล้วเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ นะครับที่มีสถิติโดดเด่นกับแลนส์แล้วก็อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น อายุน้อยมากนะครับ สิบเจ็ด ปี คนนี้ทางมาก้าบอกว่าตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดเลยนะ มาดริดเป็นแบบทีมเต็งอันดับหนึ่งที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเขามีตัวเลือกอื่นสำหรับมาดริดมันก็เลยเปิดประตูสู่บาร์เซโลนานะเราให้มองถึงความเป็นไปได้นะครับแต่ทีนี้ ตามคอนเซปต์ของผมที่ผมย้ำมาตลอดว่า ผมรายงานข่าวก็จริงลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาว่าถ้าเอาคูตี้แลกกับกองเต้จริงๆเนี่ยเห็นด้วยหรือเปล่า นะครับลองซาวเสียงดูว่ามันจะเป็นไปตามที่แฟนๆเข้าไปโหวตในหน้าเว็บไซต์ของ Mundo ไหมนะทีนี้คอนเซปต์ของผมคือเราไม่ขายฝันครับ เราไม่ได้รายงานว่าแบบเอ้ยบาร์ซ่าได้แน่นอนโว้ยกองเต้มาแน่ๆคูตี้แลกตัวไปเลยอย่างนั้นนะครับแต่เราจะรายงานให้เห็นถึงสองมุมนะ วันนี้มีการเปิดเผยจาก Go นะครับเว็บไซต์ โก ดอท คอม เขาบอกว่า กองเต้เนี่ยจะอยู่กับเชลซีต่อไป นะยกเว้นเชลซีเนี่ยบังคับให้เขาย้ายทีม นะเนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันของกองเต้กับเชลซีเนี่ยมีถึงปี สองพันยี่สิบสาม สัญญายังเหลืออีก สาม ปี แล้วตัวนักเตะก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตในลอนดอนนะครับเนื่องจากเขาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะส่วนเรื่องของเงินเงินทองทองกองเต้ไม่ใช่นักเตะที่เห็นแก่เงินที่ต้องการแบบย้ายทีมเพื่อเอาค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วเขาเป็นคนที่มีชีวิต สมถะนะครับใช้ชีวิตแบบติดดินไม่ได้ใช้เงินหวือหวาอะไรเขาก็ มีความสุขกับจำนวนเงินที่ได้รับจากเชลซีเพราะว่า ไอ้ที่รับอยู่กับเชลซีเนี่ยก็ไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆนะ นะครับประมาณ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณ สามแสน นะประมาณ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ดังนั้นเขาไม่ได้เดือดร้อนนะครับถ้าเชลซีไม่บังคับให้เขาย้ายเนี่ยเขาก็จะอยู่กับสโมสรต่อไป นะสื่อบอกมาแบบนี้แต่ถ้าต้องย้ายจริงๆเนี่ยถ้าโดนบีบให้เชลซีบังคับให้ย้ายเนี่ยตัวเลือกก็มีแค่สองทีมนั่นก็คือเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนา นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเจรจาบาร์ซ่าอาจจะแสดงความชัดเจนว่าต้องการตัวกองเต้จริงๆแล้วก็บอกกับนักเตะว่าเฮ้ยคุณมาเนี่ยคุณช่วยทีมเราได้แน่นอนคุณมาคุณเป็นตัวหลักนะ แล้วก็ให้การการันตีโอกาสในการลงสนาม สักเล็กน้อยผมก็เชื่อว่าถ้าถึงขนาดนั้นเนี่ยนักเตะก็มีโอกาสที่จะพิจารณาแต่ถ้าเขาไม่ได้ย้ายเนี่ย เขาอยู่กับเชลซีต่อไปมันก็ไม่ได้เสียหายนะครับดังนั้นต้องรอติดตามดูว่าบอร์ดบาร์ซ่าเนี่ยจะจริงจังกับเดียวนี้ดีลนี้มากน้อยขนาดไหนนะถ้าแบบว่าจริงจังจริงๆเนี่ยโอ้ยเอาเอาเอาก็มีโอกาส นะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูว่าถ้าได้กองเต้แลกกับคูตี้โอเคหรือเปล่านะครับส่วนคำถามต่อมาแล้วถ้า เราไม่สามารถปล่อยคูตินโญ่ออกไปได้ล่ะ นะถ้าคูตี้เนี่ยยังคงอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปกิเก้เซเตียนจะให้โอกาสนักเตะหรือเปล่าเมื่อวานนี้มี video conference ครับบทสัมภาษณ์พิเศษผ่านวิดีโอคอลนะระหว่างกิเก้เซเตียนกับมุนโดเดปอติโบ อ่ะขออภัย อาร์ เอ ซี วัน นะครับสถานีข่าว อาร์ เอ ซี วัน นะกิเก้เซเตียนก็ไปให้สัมภาษณ์ผ่าน video conference ทีนี้ ประเด็นอื่นๆโอ้โหเยอะแยะมากมายขอข้ามไปก่อนเดี๋ยวไว้แปลลงในเพจนะครับมาดูประเด็นของคูตินโญ่เลยดีกว่า อยู่ย่อหน้าสุดท้ายเลยนะครับในเว็บไซต์ของ Mundo Deportivo ผู้สื่อข่าวถามว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับคูตี้มีโอกาสที่คุณจะดึงคูตี้กลับมาใช้งานในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าเซเตียนพูดเอาไว้เลย บอกว่าผม คิดว่าคูตินโญ่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะผมชอบเขามากๆเขาเป็นผู้เล่นเนี่ยที่อยู่กับบาร์เซโลนายังคงมีสัญญาอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วบาร์ซ่าเนี่ยก็ยังคงสามารถใช้งานนักเตะได้ผมคิดว่าผมเนี่ย จะมีการพูดคุยกับคูตินโญ่ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลหน้านะครับจะมีการคุยกันในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลหน้านะเพื่อหาทางออกว่าคูตี้เนี่ยจะเอายังไงกับทีมต่อไปนะครับพูดแบบนี้เขาบอกว่าเขาชอบคูตี้นะนั่นหมายความว่าก็มีโอกาสที่เซเตียนเนี่ยจะใช้งานคูตินโญ่เหมือนกันถ้าเกิดว่านักเตะเนี่ยยังคงอยู่กับทีมต่อไป นะครับพอตอบแบบนี้มันทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกดีใจนะว่าเออถ้าคูตี้ อยากจะอยู่บาร์ซ่าต่ออย่างน้อยเซเตียนก็น่าจะให้โอกาส นะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเซเตียนที่พูดถึงคูตินโญ่ นะก็เดี๋ยวรอติดตามดูกันต่อนะครับอ่ะทีนี้มาดูข่าว นะอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ครับทาง เอ่อ อี เอส พี เอ็น ครับสื่อของสหรัฐอเมริกานะโดยนะครับ ลุยส์ ลอเรนซ์นะครับผู้สื่อข่าวสายบาร์ซ่าของ อี เอส พี เอ็น คนนี้ครับคนที่ใส่แว่นคนนี้นะเขามีการ video conference เนี่ยโทรศัพท์ ไปหาเนี่ยครับเอมิลี่รูซาวครับ อดีตรองประธานบาร์ซ่าที่เพิ่งโดนปลดออกจากตำแหน่ง นะที่เพิ่งโดนปลดออกจากตำแหน่งหลังจากที่มีปัญหาขัดแย้งกับโจเซฟมาเรียบาโตเมลเรื่องนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันมันเป็นเรื่องแบบ ปวดหัวนะครับไม่ต้องไปยุ่งเลยเอาเป็นว่าตอนนี้เขาโดนเขาโดนไล่ออกแล้วเป็นเพียงแค่รองประธาน อดีตรองประธานนะครับออกมานะทีนี้เขาก็ไปให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น ในหลายๆประเด็นหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการขยายสัญญาฉบับใหม่ของลีโอเนลเมสซี่แล้วก็ ความเป็นไปได้ในการดึงเนย์มาร์กลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ รูซาวนะในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งรองประธานสโมสรต้อง รู้อะไรบ้างแหละ นะต้องรู้อะไรมาบ้างเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของสโมสรเพราะว่าทุกๆครั้งที่มีการประชุมรูซาวต้องเข้าสู่ที่ประชุมอยู่แล้วต้องมีการพูดคุยกับโจเซฟมาเรียบาโตเมวประธานสโมสรอยู่แล้วทำงานร่วมกันนะครับสองประเด็นนี้เขาพูดถึงการขยายสัญญากับเมสซี่เขาบอกว่า ยังไงก็ตามเนี่ยเมสซี่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าแน่ๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้ นะแล้วก็การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของของเมสซี่กับบาร์ซ่าเนี่ยจะมีการเพิ่มเงื่อนไขบางอย่างเข้าไปซึ่งเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นเงื่อนไขอะไร นะครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเงื่อนไขอะไรที่บาร์ซ่ากับเมสซี่จะมีต่อกันอาจจะเป็นเอ่ออนุญาตให้เขาย้ายทีมได้หลังจากที่หมดสัญญาแล้วหรือว่าอะไรต่างๆหรือจะเป็นการเซ็นสัญญา ตลอดชีวิตเหมือนกับที่เคยมอบให้กับอิเนสตาที่เคยมอบให้กับเอ่อชาบีเอร์นันเดสพวกนั้นหรือเปล่า นะก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่ารูซาวบอกว่ายังไงเมสซี่ก็ต่อสัญญาแน่นอนนะส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือเนย์มาร์ นะครับอีกหนึ่งเรื่องคือเนย์มาร์รูซาวให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า I think it's possible นะครับผมคิดว่ามันเป็นไปได้ที่เนย์มาร์เนี่ย จะย้ายกลับมาบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้เขาพูดแบบนี้เลยนะ I think it's possible that Neymar could return in the summer นะครับเป็นไปได้ที่เนย์มาร์จะย้ายกลับมาผมเนี่ยไม่เห็นมุมที่จะไม่สามารถทำได้เลยโอ้โหเขาพูดแบบนี้เลยนะ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเขามั่นใจขนาดไหนเกี่ยวกับคำพูดของเขาแต่เขาบอกว่ามันเป็นไปได้ที่เนย์มาร์จะย้ายกลับมาคืนสู่บาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้ นะครับอย่างที่บอกไปว่า เคยทำงานเป็นรองประธานเนี่ยมันต้องสืบทราบมันต้องรู้อะไรมาบ้างแหละ นะครับก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อ นะอ่ะปิดท้ายนะครับเรื่องราวของเลาตาโร่นิดนึงแล้วกันเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ วันนี้มีหนังสือพิมพ์นะครับชื่อว่า โอเล่ นะหรือว่าโอเล่เนี่ยนะเป็นหนังสือพิมพ์ของอิตาลีนะครับเขารายงานเลยบอกว่า เลาตาโร่เนี่ยไปบาร์ซ่าแน่นอนนะครับ เนี่ยโตโร่คือฉายาของเขานะเจ้าวัวกระทิงนะครับ The Bull นะโตโร่ออลบาร์ซ่าเนี่ยคือ คือเลาตาโร่เนี่ยไปบาร์ซ่าแน่นอน เขาขึ้นพาดหัวหนังสือพิมพ์ไว้แบบนี้นะทีเนี้ยเมื่อวานเนี้ยมันมี เอ่อพอดแคสต์ครับ นะเป็นแบบไปนั่งพูดคุยอ่ะนะของฟาบริซิโอโรมาโน่ครับผู้สื่อข่าวชื่อดังของสกายอิตาเลียเขาก็พูดถึงดีลของเลาตาโร่นะเขาบอกว่า ตอนนี้เลาตาโร่ชัดเจนแล้วว่าคือเป้าหมายอันดับต้นๆของบาร์ซ่าที่อยากจะได้ไปเสริมทัพแต่ว่าทางฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยจะไม่ปล่อยถ้าเกิดว่าได้ ค่าตัวต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านยูโร ที่ตั้งเอาไว้ในค่าฉีกสัญญา นะครับจะไม่ปล่อยแน่นอนคือจะไม่เปิดโอกาสให้บาร์ซ่าต่อรองเลย นะครับถ้าบาร์ซ่าแบบขอลดค่าตัวลดนู่นนี่นั่นอินเตอร์จะไม่เจรจาด้วยคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขอ ให้ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านยูโรไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็ตามจะเอานักเตะมาลดจะเอานู่นนี่มาลด แนบเข้ามาแต่ทุกอย่างต้องจบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านยูโรเท่านั้นนะครับอินเตอร์ถึงจะยอมเจรจาด้วยนะอันนี้ก็เป็นการยืนยันจากทางผู้สื่อข่าวคนดังของสกายอิตาเลียนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งสื่อ นะสปอร์ตครับรายงานบอกว่า ตอนนี้อินเตอร์กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาดึงตัวโอลิวิเยชิรูครับศูนย์หน้าของ เชลซีเนี่ยไปร่วมงานด้วยนะคืออาจจะไปเป็นตัวแทนของเลาตาโร่เขาบอกแบบนั้นคือไปเนี่ยน่าจะเล่นเป็นแบบ ศูนย์หน้าคู่กับ โรเมลูลูกากู นะครับเล่นเป็นเป็นหน้าคู่กันก็เอาไปเป็นตัวแทนนะทีเนี้ย สปอร์ตบอกว่าถ้าเกิดอินเตอร์ได้ ชิรูไปร่วมทีมเนี่ยก็จะปล่อย เลาตาโร่ให้บาร์ซ่าแน่นอน นะครับเขารายงานเอาไว้แบบนี้นะก็เริ่มแบบหาตัวแทนเลาตาโร่เอาไว้บ้างแล้วสำหรับฝั่งอินเตอร์มิลาน นะครับก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อ นะอ่ะแล้วก็ปิดท้ายเรื่องราวของบาโตเมลครับเมื่อคืนมีการเรียกคุยกับสี่กัปตันของบาร์ซ่าเป็นการด่วนเลยไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรกันนะแต่น่าจะเป็นการปรับความเข้าใจเนี่ยหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นกับบอร์ดบริหารนะครับทั้ง การลาออกของหกผู้บริหารของสโมสรการปลดรูซาออกจากตำแหน่งอดีตรองประธานนะครับแล้วก็มีการ โดนกล่าวหาว่ามีคนในสโมสรเนี่ยเอาเงิน กองกลางเนี่ยเงินในการใช้จ่ายของสโมสรเอาไปใช้เป็นการส่วนตัว นะครับก็เป็นการปรับความเข้าใจ นะกับ กัปตันทีมทั้งสี่คนนะครับเมสซี่บุสเกต ปีเก้แล้วก็เซจิโรเบโต นะครับคุยเรื่องอะไรกันเดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตจากสื่อนะก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียแล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้ออกไปด้วยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเราจะกลับมาอัปเดตข่าวกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ